นายกรัฐมนตรีกัมพูชาเผยผลประชุม JBC ที่กำหนดใช้แผนที่มาตราส่วน 1:200,000 แต่โฆษกรัฐบาลไทยกลับปฏิเสธ นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาซึ่งเกี่ยวข้องกับการตั้งขอบเขตแดน ผลประชุม JBC ที่กำหนดใช้แผนที่มาตราส่วน 1:200,000 ในวันที่ 23 ตุลาคม 2568 เวลา 20:20 น.นายสิริพงศ์ อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไทยได้ออกมาแถลงถึงผลการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา JBC ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 21-22 ตุลาคม 2568 ณ จังหวัดจันทบุรี นายสิริพงศ์กล่าวว่าในประชุมดังกล่าวไม่มีการตกลงเรื่องการใช้แผนที่มาตราส่วน 1:200,000 หรือการยินยอมปักหมุดเขตแดนแต่ทว่านายฮุน มาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้โพสต์ข้อความระบุว่าฝ่ายไทยกัมพูชาตกลงใช้แผนที่มาตราส่วน 1:200,000 และสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยามปี 1907 การปฏิเสธของโฆษกรัฐบาลไทย โฆษกรัฐบาลไทยยืนยันว่าข้อความของนายฮุน มาเนตไม่เป็นความจริงและอาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในสาธารณชนทั้งในและต่างประเทศพร้อมกับระบุว่าในการประชุม JBC ไม่มีการหารือหรือข้อตกลงเกี่ยวกับการใช้แผนที่ดังกล่าวหรือการกำหนดหลักเขตชั่วคราวในพื้นที่พิพาท แทนที่นั้นทั้งสองฝ่ายได้ตกลงให้คณะอนุกรรมาธิการเทคนิคร่วม JTSC ดำเนินการสร้างหลักเขตแดนใหม่แทนหลักเขตเก่าที่ชำรุดหรือสูญหายและกำหนดตำแหน่งร่วมกันภายหลังนอกจากนี้ยังมีการเห็นชอบในการเร่งรัดการแก้ไข TOR 2003 เพื่อจัดทำแผนที่ภาพถ่ายด้วยเทคโนโลยีใหม่เช่นไลดาร์เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการสำรวจ การยืนยันของนายกรัฐมนตรีไทย นายสิริพงษ์ยังกล่าวว่านายกรัฐมนตรีไทยนายอนุทินชาญวีรกุลได้ยืนยันถึงหลักการ 4 ข้อที่ให้ความสำคัญกับการปกป้องอธิปไตยแห่งรัฐการสร้างความสงบสุขตามแนวชายแดนและความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่พร้อมกับการยืนยันว่าไทยยึดมั่นในแนวทางสันติวิธีแต่ไม่ยอมให้มีการบิดเบือนข้อเท็จจริงที่กระทบต่อความร่วมมือและความไว้วางใจ นายสิริพงษ์เตือนว่าประชาชนไทยไม่ควรหลงเชื่อข้อมูลที่ถูกบิดเบือนจากฝ่ายกัมพูชาซึ่งอาจเป็นการกระทำที่มุ่งหวังผลทางการเมืองภายในประเทศ คำถามที่น่าสนใจ ทำไมผลประชุม JBC จึงมีการประกาศต่างกัน มีข้อมูลบิดเบือนหรือข้อความที่ถูกตีความผิดหรือไม่ การใช้แผนที่มาตราส่วน 1:200,000 จะมีผลกระทบอย่างไรต่อการตั้งขอบเขตแดน มีข้อเท็จจริงใดบ้างที่ถูกบิดเบือน การใช้เทคโนโลยีใหม่ในการสำรวจและจัดทำแผนที่ภาพถ่ายจะช่วยปรับปรุงปัญหาพื้นที่พิพาทได้อย่างไร คุณคิดว่าอะไร เรื่องราวนี้เป็นการทดลองในการแก้ปัญหาขอบเขตแดนระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาซึ่งเป็นประเด็นยาวนานคุณคิดว่าแนวทางใดจะนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดคุณมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีใหม่ในการสำรวจและกำหนดขอบเขตแดนอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นของเรื่องนี้